เจ้าตูบตัดหน้ากระชั้นชิดรถบรรทุกคนงาน ยางแตกพลิกคว่ำพนักงานเจ็บอื้อ สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ รถบรรทุกคนงานนะคะหักหลบสุนัขนะคะ ทำให้เสียหลักนะคะ พลิกคว่ำ คนงานบาดเจ็บ11รายนะคะ เรียกว่ารอดปาฏิหาริย์อีกแล้วนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดลพบุรีนะคะสภ.โคกสำโรงนะคะได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุรถพลิกคว่ำ โดยมีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวนหลายรายนะคะเจ้าหน้าที่จึงรีบไปตรวจสอบนะคะพร้อมกับกู้ภัยสมาคมกู้ภัยโคกสำโรงสงเคราะห์นะคะศูนย์ราชพฤกษ์นะคะโดยที่เกิดเหตุนะคะอยู่ ตรงข้ามกับปั๊มน้ำมัน8ริ้วปิโตรเลียมถนนสุรนารายณ์นะคะ กิโลเมตรที่ 37-38 นะคะหมู่ 12 ตำบลวังเพิงอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีนะคะ พบรถกระบะส่วนบุคคลโตโยต้าวีโก้แคปสีบรอนซ์เงินทะเบียนบร1044ลพบุรีนะคะ บรรทุกคนงานจากตำบลพะเนียดส่งโรงงานไก่สหฟาร์ม ม่วงค่อมอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีนะคะ จากการสอบถามพนักงานที่โดยสารมานะคะทราบว่ามีสุนัขวิ่งตัดหน้ารถบรรทุกคนงานกระชั้นชิดนะคะรถจึงได้หักหลบสุนัขนะคะจังหวะนั้นล้อหน้ายางเกิดระเบิดทำให้รถเสียหลัก เสียการควบคุมนะคะรถลงข้างทางส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บดังกล่าวนะคะ รถพลิกคว่ำนะคะมีผู้ได้รับบาดเจ็บ11รายนะคะ เรียกว่าปาฏิหาริย์หมู่นะคะไม่มีใครเสียชีวิตแต่ว่าบาดเจ็บกันนะคะ แน่นอนนะคะบรรดาคอหวยนี่ก็ส่องกันนะคะ รวมทั้งคนที่บาดเจ็บด้วยนะคะว่าเลขทะเบียนรถที่ทำให้ เกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้คือทะเบียนนี้เลยนะคะย้ำอีกครั้งนะคะ1044ลพบุรีนะคะ นี่เลยนะคะ น้องหมาวิ่งตัดหน้าเลยเกิดอุบัติเหตุขึ้นแบบนี้นะคะ นี่เลยนะคะขับรถขับลาก็ระมัดระวังนะคะเรา อาจจะมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ได้นะคะอย่างกรณีนี้น้องหมาวิ่งตัดหน้าเริ่มทำให้เสียหลักพลิกคว่ำไปนะคะโชคดีที่ไม่มีใคร เสียชีวิตนะคะแต่ว่าบาดเจ็บก็ไม่คุ้มกันนะคะสวัสดีค่ะ